ขอต้อนรับคณะศึกษาดูงานโรงเรียนวัดกู่เส้าทุกท่าน สู่โรงเรียนบ้านศาลาแม่ทา ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านศาลาแม่ทา เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาดอยขุนตาล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลำพูนเขต1โดยมีนายอดิเรกอุดแจ่ม เป็นผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านศาลาแม่ทา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลทาสบเส้า อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน มีเขตพื้นที่บริการจำนวน 3 หมู่บ้าน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 93 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 11 คน โรงเรียนบ้านศาลาแม่ทา ได้ดำเนินจัดกิจกรรมและโครงการพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทางด้านวิชาการ คุณธรรม และทักษะชีวิต เพื่อให้ผู้เรียนเติบโตอย่างมีคุณภาพ และมีความสุขในทุกวันของการเรียนรู้ ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า ภายในปี 2570 โรงเรียนบ้านศาลาแม่ทา เป็นสถานศึกษาคุณภาพที่จัดการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษา สร้างผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขอย่างยั่งยืน บนพื้นฐานความเป็นไทยและท้องถิ่น ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการนี้โรงเรียนได้ให้ความสำคัญกับการปลูกฝังแนวคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแก่ผู้เรียน ผ่านการจัดกิจกรรมที่นักเรียนสามารถลงมือปฏิบัติจริง อาทิ การทำปุ๋ยหมัก การเพาะเห็ด และการปลูกผักสวนครัว โดยเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมในอนาคต โดยมุ่งหวังให้ผู้เรียนได้เรียนรู้หลักการพอประมาณ ความมีเหตุผล การมีภูมิคุ้มกันที่ดี รวมถึงการทำงานร่วมกันอย่างมีคุณธรรม ความรับผิดชอบ และการรู้จักใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า โครงการนี้ยังมีเป้าหมายให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะอาชีพขั้นพื้นฐาน การแก้ไขปัญหา และการทำงานเป็นทีม ควบคู่ไปกับการเข้าใจบริบทท้องถิ่นของตนเอง อันจะนำไปสู่การสร้างผู้เรียนที่เป็น คนดี คนเก่ง และมีความสุขอย่างยั่งยืน ตามเจตนารมณ์ของโรงเรียน
ได้ความรู้ในการทำปุ๋ยหมัก เพาะเห็ด และปลูกผักสวนครัวครับ พอเราได้ผลผลิตเยอะ เราก็สามารถเอาผลผลิตเราไปขายได้ด้วยครับ
ได้รับความรู้ที่คุณครูถ่ายทอดให้ ทั้งการปลูกผัก ทำปุ๋ย และ การเพาะเห็ดกิจกรรมนี้มีประโยชน์ต่อหนู เพื่อนๆ และรุ่นน้องที่นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและอนาคตได้
ได้ความรู้ได้ลองปฏิบัติจริงค่ะ
สนุกครับ และได้ความรู้ด้วยครับ จากกิจกรรมนี้ผมได้รู้ว่าต้องใช้ความสามัคคีครับ
ผมได้ลองทำปุ๋ยหมัก แล้วก็นำกลับไปทดลองที่บ้านครับ ต้นดอกกุหลาบก็ได้มีการเจริญเติบโตเยอะขึ้นด้วยครับผม
ประโยชน์ที่ได้จากการปลูกผักคือ สามารถนำผักไปขายและช่วยลดค่าใช้จ่ายของครอบครัวได้ค่ะ
ผมคิดว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สนุกและได้รู้ว่าผักนั้นปลอดสารพิษ แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายครับ
ความประทับใจของหนูนะคะ คือสามารถนำความรู้ที่คุณครูให้ในการปลูกผักหรือการปลูกพืช ไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยการขายหรือทำอย่างอื่นได้อีกหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ